สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น DragonNest เราจะไปลงดันวัวกันนะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปวู้ โอเคโอ้โห งานเข้าแล้วกู ห้องวู้ รอ โอเคเรามาถึงแล้วนะครับที่ วัวครับ เนสวัวนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับบรรยากาศ เริ่มแรกเราจะเจอวัว2ตัวนะครับให้เราจัดการ ซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรมากครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เพราะพวกนี้มันแรงอยู่แล้ว ถีบอย่างเดียว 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 ก็แค่นั้นแหละ โอเคเราไป นะครับหัวหน้าใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่าเรามาลองดูกัน ตัวผมกากนิดหน่อยนะครับ นี่ครับหัวหน้าครับแล้วก็จะมีลูกน้องมานะครับ เราอุ๊ย เวลาลงเนสนะครับเราควรจะมีนักเวทหรืออะไรไปด้วยนะครับเพราะว่า มันจะเป็นอะไรที่รวดเร็วและทันใจที่สุดเพราะมันจะตีแรงนะครับพวกนักเวทอ่ะ แป๊บเดียวแม่งตายเป็นขโยงเลยฮะ น่าจะเป็นจุดดีของเรานะ เดี๋ยวคราวหลังผมจะเล่น PVP ให้ดูมั่งนะครับ เทพว่ะ เพราะตอนนี้ผมไม่พร้อมกับ PVP เพราะว่าตัวผมแม่งกากไอ้สัสนะครับ <laughs> กากจริงนะไม่ได้โม้ ยิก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 ท่าซอยยิกครับ เป็นท่าที่ผมชอบที่สุด นั่งเมตรดิ นี่ครับตายแล้วครับต่อไปก็จะเจอ ตรงนู้นก็จะมีน้องบัวมานะครับ ไอ้พวก ไอ้ตรงนั้นแหละครับเดี๋ยวคอยดูนะครับ1 2เย็บ มาแล้วเราก็จะพาอะไรกระจายไปก่อน ตามไปนี้ครับ เปิดเกาะ เปิดโล่ กดจ้วง เทียบ หมุนตัว เสร็จ ไอตัวนี้ค่อยทีหลังละเราต้องเสยนี่ไปก่อนละเสยนี่ก่อน น้องวัวมาครับ ทุกคนเคยคงเจอวัวน้องวัวที่ออกมาจากไอ้นี่แล้วนะครับ แม่งกวนตีนขนาดหามาละ สมมติเรากำลังฟันหัวหน้าเพลินๆอย่างนี้ เสือกมาจากไหนก็ไม่รู้ ชิบดู กัดลุมเด็กเหรอกระแทกเด็ก ต่อไปครับพอเราฆ่าพวกนี้เสร็จแล้ว มันจะมีวัวดำกับวัวขาวที่อยู่ตรงนู้นครับนะเห็นนะฮะตรงนั้นมา เราก็จะแบ่งเป็น2ทีมก็ดีนะครับแล้วมันก็ล่อคนหนึ่งอย่างนี้มันจะเป็นแผนที่ดีนะครับรอครับ มาแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี นี่ฮะไอตัวเนี้ยเราต้องรีบทำร้ายอย่างนี้ เพราะว่ามัน ทำให้วัว แข็งแกร่งและเราช้าลงครับ แล้วเราก็จะเสียเปรียบ ต้องจัดการอย่างด่วน เดี๋ยวไป เปิดโล่ครับเปิดโล่ โอเค เกือบโดนน้องวัวแล้ว นี่ครับ แบ่งกัน2ทีมนะครับมันจะรวดเร็วและทันใจมาก อย่างนั้นแหละเฮ้ยเย็ด กิวอะไรอ่ะ เรียบร้อยครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ โอเคครับ สวยครับสวย ก็อย่างเงี้ยเราต้องช่วยเก็บของเขาบ้างอะไรบ้างนะ ชิโหยขอทีหนึ่งที นะครับ โอเคครับพอ เสร็จแล้ววัวแดงมันจะมานะครับเราจะเพิ่งเก็บของนะครับเก็บของก็จะอาจจะโดนฝัดโรด้าหรือว่า วิ่งอะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับดูซิมันจะเป็นอะไร โอ้ปลาขวานเลยมัน โอเคครับมันอาจจะไม่เล็งที่เราก็ได้แต่ก็เสือกเล็งที่เรานะฮะ อุ้ยแหลกแหลกแหลก ได้แหลกใช่ไหม เดี๋ยวเราป้องกันไว้ก่อนครับ ท่าใหม่ของนักดาบก็ถือว่าเทพนะครับถือว่าดีในระดับหนึ่ง มันก็สะดวกดีอะ ฟัดโรด้า ใช้ท่าอะไรไม่ได้เลย อุ้ย ตายแน่ตู น้องวัวมา นี่แหละมันจะมาอย่างนี้ฮะ แล้วก็โดนกระทืบต่อครับ ผมกัก ผมอาจจะกาดบ้างอะไรบ้างเนี่ยนักเวทโอ้โหแม่งตีอย่างเร็วอะ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เราต้องมีบทบาทเขาบ้างเรียบร้อยครับสวยครับ ก็ ขอจบ การลงเนสวัวแค่นี้นะครับเราไปลงเนสหมาต่อเลยดีกว่า โอเค บ๊ายบาย